เด้อพกโทรศัพท์ มีประโยชน์มีจำเป็น จำเป็นเวลานั้นเวลานี้ก็เลยโทรหาเนาะค่ะเนาะ อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องจ้า ยายก็เลยถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศ มาให้ชมเด้อค่ะเด้อสวนยางค่ะมากับซาเล้งเนาะค่ะเนาะ น้ำมันรถเบิดพี่น้องจ้านั่งท่าพวกน้ำมันมาส่ง มาเก็บผักพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ได้หมัก ได้หมักเอิกเนาะค่ะเนาะ หมักเอิกถุงหนึ่ง อันนี้ก็จะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีได้พี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อเก็บเอามะม่วงด้วยนะคะ น้ำมันรถหมดค่ะนั่งพะวออยู่สวนยางผมพี่น้องจ้า สวนยางเนาะค่ะเป็นเป็นเท่าเด้อค่ะเด้อนี่ผักเป็นเท่าเป็นผักเขียวเป็นเท่าบานเท่าเสียวไปลาบ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกระคู่บักม่วงสวนยางนาแรงก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตะเว้นก็กำลังคอยคำลง รอน้ำมันมาเติมรถเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เบิ่งรถพี่น้อง ออกมาเก็บบักม่วงกับเก็บผักค่ะเนาะ พี่น้องจ้าทาน้ำมันก็เด้อค่ะเด้อย่างเนาะ น้ำมันรถเบิดเมื่อบ้านยังบ่ทันได้พี่น้องจ้า เลยมานั่งนั่งนั่งรอน้ำมันพี่น้อง รอน้ำมันมาเติมรถเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เบิ่งรถพี่น้อง ออกมาเก็บบักม่วงกับเก็บผัก ก็ได้บักเอิกกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะ กับเท่าถุงหนึ่งพี่น้องจ้า กำลังว่าสิเข้าบ้านน้ำมันหมดค่ะได้นั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่ผู้เดียวอยู่อยู่ท่ามกลางสวนอาจจะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีได้พี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อไปประมาณบ่ายสามโมงเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆท้องทุ่งนาฟังทั้งผุนกับเป็นสวนยะสวนบกม่วงย่าย เดี๋ยวมันหมดค่ะได้นั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่ผู้เดียวอยู่อยู่ท่ามกลางสวนไม้เขียวจะอุ่มอยู่พี่น้องจ้า เขียวจะอุ่มดีคืออย่างนี้เด้อยายก็ถ่ายมาให้ชมนะคะ เอ้ย ข่อยก็ได้หมัก ได้หมักเอิกเนาะค่ะเนาะ หมักเอิกถุงหนึ่ง อันนี้ก็สวนยางนาแรงก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตะเว้นก็กำลังคอยคำลงอะ ยายก็เลยถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศ มาให้ชมเด้อค่ะเด้อสวนยางค่ะสวนยางนาแล้งก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตะเว้นก็กำลังคอยคำลงเนาะ น้ำมันรถเบิดเมื่อบ้านยังบ่ทันได้พี่น้องจ้า เลยมานั่งนั่งนั่งรอน้ำมันพี่น้อง ก็ได้บักอึกกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะ กับเท่าถุงหนึ่งพี่น้องจ้า กำลังว่าสิเข้าบ้านนะ ยายก็เลยถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศ มาให้ชมเด้อค่ะเด้อสวนยางค่ะจะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีเด้พี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อค่ะไปยังเป็นมะม่วงหอยอ่อนตอนแตนอยู่พี่น้องจ้าพุ่น สวนมะม่วงเนาะค่ะเนาะ ใบยางเพิ่นโลนแล้วเพิ่นปรุงยางใหม่ ใบเก็บเอามะม่วงด้วยนะคะ น้ำมันรถหมดค่ะนั่งพะวออยู่สวนยางพุ่นพี่น้องจ้า สวนยางเนาะค่ะเป็นเป็นเท่าเด้อค่ะเด้อนี่ผักเป็นเท่าเป็นผักเขียวเป็นเท่าบานเท่าเสียวไปลาบ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกระคู่บักม่วงจะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีเด้พี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อเก็บเอามะม่วงด้วยนะคะ น้ำมันรถหมดค่ะนั่งพะวออยู่สวนยางพุ่นพี่น้องจ้า สวนยางเนาะค่ะมันหมดค่ะได้นั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่ผู้เดียวอยู่อยู่ท่ามกลางสวนสวนยางนาแล้งก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตะเว้นก็กำลังคอยคำลงยางเนาะค่ะเนาะ สวนยาง สวนยางของยายพี่น้องลมบีวี ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเป็นเป็นเท่าเด้อค่ะเด้อนี่ผักเป็นเท่าเป็นผักเขียวเป็นเท่าบานเท่าเสียวไปลาบ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกระคู่บักม่วงเด้อพกโทรศัพท์ มีประโยชน์มีจำเป็น จำเป็นเวลานั้นเวลานี้ก็ได้โทรหาเนาะค่ะเนาะ อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องจ้า ยายก็เลยถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศ มาให้ชมเด้อค่ะเด้อสวนยางค่ะ ก็ได้บักอึกกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะ กับเท่าถุงหนึ่งพี่น้องจ้า กำลังว่าสิเข้าบ้านนะเนาะ น้ำมันรถเบิดเมื่อบ้านยังบ่ทันได้พี่น้องจ้า เลยมานั่งนั่งนั่งรอน้ำมันพี่น้องพี่น้องจ้า กำลังสิเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยนี่ก็มากินไปยังเป็นมะม่วงหอยอ่อนตอนแตนอยู่พี่น้องจ้าพุ่น สวนมะม่วงเนาะค่ะเนาะ ใบยางเพิ่นโลนแล้วเพิ่นปรุงยางใหม่ ใบมันหมดค่ะได้นั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่ผู้เดียวอยู่อยู่ท่ามกลางสวนเก็บเอามะม่วงด้วยนะคะ น้ำมันรถหมดค่ะนั่งพะวออยู่สวนยางผมพี่น้องจ้า สวนยางเนาะค่ะเด้อพกโทรศัพท์ มีประโยชน์มีจำเป็น จำเป็นเวลานั้นเวลานี้ก็ได้โทรหาเนาะค่ะเนาะ อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องจ้าไปยังเป็นมะม่วงหอยอ่อนตอนแตนอยู่พี่น้องจ้าพุ่น สวนมะม่วงเนาะค่ะเนาะ ใบยางเพิ่นโลนแล้วเพิ่นปรุงยางใหม่ใบอาจจะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีได้พี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อค่ะจะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีได้พี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายจ้าสิเมื่อบ้านเมื่อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำมันรถเบิด ซาเล้งคูชีพพี่น้องจ้า ไปยังเป็นมะม่วงหอยอ่อนตอนแตนอยู่พี่น้องจ้าพุ่น สวนมะม่วงเนาะค่ะเนาะ ใบยางเพิ่นโลนแล้วเพิ่นปรุงยางใหม่ใบอาจจะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีได้พี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อเฮ้ย ข่อยก็ได้มัก ได้มักเอิกเนาะค่ะเนาะ มักเอิกถุงหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่นก็ปลูกมัน ฝั่งทางนี้ก็เป็นหนองน้ำเนาะค่ะน้อยๆนั่นก็เป็นสวนป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะ สวนกล้วยเนาะค่ะ ยายก็เลยถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศ มาให้ชมเด้อค่ะเด้อสวนยางค่ะสวนยางนาแล้งก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตะเว้นก็กำลังคอยคำลงเก็บเอามะม่วงด้วยนะคะ น้ำมันรถหมดค่ะนั่งพะวออยู่สวนยางผมพี่น้องจ้า สวนยางเนาะค่ะเป็นเป็นเท่าเด้อค่ะเด้อนี่ผักเป็นเท่าเป็นผักเขียวเป็นเท่าบานเท่าเสียวไปลาบ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกระคู่บักม่วงไปทางไหนส้มบรรยากาศ บรรยากาศแห้งแล้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่ในป่าบักบวงลุ่มลื่นดีคือยังนี่พี่น้องจ้า พี่น้องป้องปายจ้าสิเมื่อบ้านเมื่อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำมันรถเบิด ซาเล้งคูชีพพี่น้องจ้า เอ้ย ข่อยก็ได้มัก ได้มักเอิกเนาะค่ะเนาะ มักเอิกถุงหนึ่ง อันนี้ก็เด้อพกโทรศัพท์ มีประโยชน์มีจำเป็น จำเป็นเวลานั้นเวลานี้ก็ได้โทรหาเนาะค่ะเนาะ อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องจะเป็นเป็นเท่าเด้อค่ะเด้อนี่ผักเป็นเท่าเป็นผักเขียวเป็นเท่าบานเท่าเสียวไปลาบ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกระคู่บักม่วงเป็นกระปลูกมัน ฝั่งทางนี้ก็เป็นหนองน้ำเนาะค่ะน้อยๆนั่นก็เป็นสวนป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะ สวนกล้วยเนาะค่ะจะมาเก็บเอามะม่วงเนาะค่ะเนาะ จะกลับบ้านน้ำมันหมด ดีเด้พี่น้อง ไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อขันยางเนาะค่ะเนาะ สวนยาง สวนยางของยายพี่น้อง ลมวีวี ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเด้อพกโทรศัพท์ มีประโยชน์มีจำเป็น จำเป็นเวลานั้นเวลานี้ก็ได้โทรหาเนาะค่ะเนาะ อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องจ้ะ ก็ได้บักอึกกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะ กับเท่าถุงหนึ่งพี่น้องจ้า กำลังว่าสิเข้าบ้านนะเก็บเอามะม่วงด้วยนะคะ น้ำมันรถหมดค่ะ นั่งพะวออยู่สวนยางผลพี่น้องจ้า สวนยางเนาะค่ะชมวิวอยู่ผู้เดียวในสวน ในสวนยางเนาะค่ะเนาะสวนยางของ